ทองคำไทยกลับมาบวกทะลุ ห้าหมื่นสองพัน บาทหลัง gold spot พุ่งแรงจ่อแตะ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ได้แรงหนุนจากประธานาธิบดีทรัมป์ทำทุกทางที่จะลดดอกเบี้ยให้ได้สวัสดีเพื่อนๆนักทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับวันนี้พุธ ยี่สิบเจ็ด กันยายน GoldAround มีข่าวสารเกี่ยวกับการทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับราคาทองคำเมื่อวานนี้กลับมาบวกแรงอีกรอบหนึ่งตอนนี้แนวโน้มขาขึ้นกลับมาแลดูดีอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันว่ามาจากปัจจัยอะไรก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองเหล็กของเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก
วาย แอล จี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
วันนี้เราเริ่มจากราคา gold spot เลยครับเมื่อวานนี้กลับมาปิดบวก ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบสองสัปดาห์ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์จ่อแตะ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์เข้าไปทุกทีนะครับโดยแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ท่ามกลางความวิตกเกี่ยวกับความเป็นอิสระของเฟดนะครับหลังประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศถอดถอนลิซ่าคุกผู้ว่าการเฟดออกจากตำแหน่งนะครับอย่างไรก็ตามเจ้าตัวได้ปฏิเสธที่จะลาออกนะครับและโต้แย้งคำสั่งการปลดออกของประธานาธิบดีทรัมป์โดยนางลิซ่าคุกได้ยื่นคำร้องขอศาลคุ้มครองนะครับเพื่อให้สามารถกลับเข้าไปทำงานตามปกติได้ในระหว่างที่กระบวนการพิจารณาดำเนินคดียังคงดำเนินต่อไปนะครับนอกจากนี้ราคาทองคำยังหนุนเพิ่มเติมหลังมีรายงานว่ายอดนำเข้าทองคำของจีนผ่านฮ่องกงพุ่งมากกว่าสองเท่าในเดือนกรกฎาคมนะครับโดยยอดนำเข้าเดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบสามจุดเก้าสอง ตันนะครับจากเดือนมิถุนายนอยู่ที่ สิบเก้าจุดสามหก ตันนะครับสะท้อนถึงความต้องการทองคำของจีนยังคงแข็งแกร่งซึ่งส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำนะครับส่วนความคืบหน้าเรื่องของสงครามการค้ามีรายงานว่าประธานาธิบดีทรัมป์ขู่จะจำกัดการส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูงและก็เซมิคอนดักเตอร์ของสหรัฐไปยัง อี ยู นะครับรวมถึงอาจพิจารณาขึ้นภาษีนำเข้าเพิ่มเติมนะครับเพราะไม่พอใจในกฎระเบียบการต่อต้านการผูกขาดทางเทคโนโลยีของ อี ยู ที่ดำเนินการมาอย่างยาวนานกับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของสหรัฐไม่ว่าจะเป็น Google Apple หรือว่า Meta นะครับขณะที่ฝ่ายบริหารของสหรัฐก็ได้ลงนามยกเลิกนโยบายปลอดภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าที่มูลค่าต่ำกว่า แปดร้อย ดอลลาร์ในวันศุกร์นี้นะครับซึ่งเร็วกว่าเส้นตายที่กำหนดไว้ในร่างกฎหมายลดภาษีที่รับการอนุมัติจากรัฐสภาถึง สอง ปีด้วยนะครับเรามาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางไชนีก็บอกว่าเมื่อวานนี้ราคา gold spot ดีดตัวขึ้นจาก สามพันสามร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์ไปแตะระดับ สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ด้วยแรงหนุนทางเทคนิคส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็มาจากปัจจัยข่าวการปลดลิซ่าคุกออกจากตำแหน่งซึ่งเจ้าตัวเองก็จะขอต่อสู้ในชั้นศาลนะครับและจะฟ้องกลับประธานาธิบดีทรัมป์เช่นเดียวกันนะครับซึ่งประเด็นนี้ก็ยังคงต้องติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดนะครับขณะที่วันนี้ก็จะครบกำหนด deadline ที่ประธานาธิบดีทรัมป์ขู่อินเดียว่าจะเก็บภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหากยังเดินหน้าซื้อน้ำมันจากรัสเซียครับซึ่งที่ผ่านมาอินเดียก็ยังเดินหน้าซื้อน้ำมันจากรัสเซียอย่างไม่ลดละนะครับก็มีความเป็นไปได้ที่อินเดียจะถูกเก็บภาษีตามคำขู่นะครับแต่ด้วยลักษณะของบริษัททรัมป์เองที่มักจะเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปนะครับจึงควรต้องติดตามประเด็นเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเช่นกันนะครับผลการทุนระยะสั้นทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคาย่อตัวให้ open long ที่ สามพันสามร้อยแปดสิบสอง แล้วก็ สาม พันสามร้อยหกสิบหก ดอลลาร์นะครับหากมีปัจจัยลบเพิ่มเติมก็ถัวเฉลี่ยเพิ่มเติมที่ สามพันสามร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์นะครับมีจุด stop loss ที่ สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด สามพันสี่ร้อยเจ็ด แล้วก็ สามพันสี่ร้อยสิบห้า ดอลลาร์ขณะที่ วาย แอล จี มองว่าเมื่อวานนี้การพักตัวของราคา gold spot ไม่หลุด สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ก่อนจะดีดทดสอบแนวต้านด้านบนนะครับอย่างไรก็ดี อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame หนึ่งชั่วโมงก็เกิด Bearish Divergence ต่อเนื่องนะครับพร้อม form pattern เป็น Rising Wedge นะครับจึงต้องระวังแรงเทขายด้วยนะครับวันนี้หากการพักตัวของราคาไม่หลุด สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์มองว่ายังไม่เสียโมเมนตัมขาขึ้นระยะสั้นนะครับแต่หากหลุดก็จะมีการพักตัวที่ลึกมากขึ้นนะครับมีรับถัดไปที่ สามพันสามร้อยสี่สิบ แล้วก็ สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ผู้การลงทุนทาง วาย แอล จี แนะนำว่ารอเสี่ยงซื้อนะครับหากราคาไม่หลุด สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์แต่ถ้าหลุดก็ถอยไปซื้อกันที่ สามพันสามร้อยสี่สิบ ถึง สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับแล้วก็ไปขายทำกำไรหากราคาไม่ผ่าน สามพันสามร้อยแปดสิบเก้า ถึง สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์หากผ่านไม่ได้ก็ให้ไปรอขายที่แนวต้านถัดไปนะครับด้าน เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่านอกเหนือจากการคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนแล้วการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศปลดลิซ่าคุกออกจากตำแหน่งทำให้นักลงทุนวิตกว่ารัฐบาลสหรัฐจะเข้ามาแทรกแซงการทำงานของเฟดมากขึ้นนะครับจึงเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับผู้การทุนแนะเราซื้อที่แนวรับ สามพันสามร้อยแปดสิบ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์แนวต้านอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย สามพันสี่ร้อยสิบ แล้วก็ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ส่วนการเคลื่อนไหวของราคาทองคำไทยเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศปรับราคาแลกของวันเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทนะครับทำให้ราคาขายของทองคำแท่งการสุกอยู่ในเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันห้าสิบ บาทราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับขณะนี้ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าร้อยเจ็ด บาท ยี่สิบแปด สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับโดยผู้ซื้อยังมองว่าราคาทองคำในประเทศยังคง sideway up จากราคาที่ทองคำโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยเข้าซื้อสะสมตามแนวรับที่ระดับ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทตัดขาดทุนหากราคาหลุด ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับไปขายทางกำไรที่แนวต้าน ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย บาทนี่คือข้อมูลชุดแรกที่โกลาวหยิบมาฝากของในวันนี้นะครับช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับเทรดเดอร์ของอินเตอร์โกนะครับมาดูกันว่าทองคำขยับขึ้นมาต่อเนื่องขนาดนี้เรายังจะสามารถ follow buy ได้ต่อหรือไม่หรือว่าจะรอให้ย่อตัวแล้วไปซื้อตรงไหนเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ก็ลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ